สามร้อย True Wallet
เห็นว่า
ขออนุญาตจัดเต็มนะ ขออนุญาตจัดเต็มแบบไม่สนนี่โนอีเน่ หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่า
G coin จะได้สักกระบอกไหมไอ้เหี้ย
ไหน stream หน่อยขอดู
เต็ม
เฮ้ยพี่เบนพี่หลอดเต็มจริงเลยเหรอ
หน่อย
จัดเต็ม
หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบจริงเลย
อืม
เอาแล้วดิ
จัดเต็มของคนเราไม่เท่ากัน
จริง
อะไรดิ
อันนึง ไว้ stream ก่อน open เลยปฏิเสธนี่
เป็นอะไรวะ
ไป
ไป
ข้ามเลยพี่อันนี้ข้ามเลยมันไม่ได้ทองเลยข้ามเลย
ฮะ
เห็นล่างนะ
ข้ามเลยข้ามข้ามเลยไม่ได้ทองข้ามเลย
ดวงกูมันเหี้ยตลอดเวลาไอ้เหี้ย
เนี่ย ไอ้สิบสิบกล่องที่ผมเปิดก็เป็นแบบเนี้ย
ไป ฮะ
ฮ่า
ไปเลยพี่ข้ามเลย
จัดเต็ม
แต่เต็ม
ไป
เอฟเฟกต์ไหมไม่มีเอฟเฟกต์ทองอีกแล้ว
ฮะ
ไปเลยพี่
ไป
ไม่เป็นไรอะ
ไป
ว่าหมดก่อนได้ทองอีกไอ้เหี้ยดูทองละ
เฮ้ย
เฮ้ยทองวะทองวะ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมินิสวยมินิสวยอยู่มินิสวยอยู่
นี่สวยเหรอ
มินิสวย
นี่แม่งเลย
โอ้ยมิน
อารมณ์อารมณ์แบบมินิอารมณ์แบบปืนในนั่นอะ ไอ้ปืนพันกว่า
ไม่ได้อยากได้มินิ ไป
ไอ้
อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง
มา
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
แล้วมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
ไอ้โปรติ๊กต็อกมั้ง
ไป
เอเคทอง เอาไว้ผมก็บอกดึงดิพี่
พอกันมันเลยเนาะมินี่อย่างนั้นน่ะ
ไป
เฮ้ยมารัวๆเลยว่ะ
รัวๆตา
ไป
หมื่นหมื่นหมื่นสี่นี่กี่บาทเนี่ย
กลัว ไป
พันนิด
เอ็มโฟติ๊กตัก
สองครั้งสุดท้ายแล้วว่า ไป
เฮ้ย
เฮ้ยไปดิไม่มีสองทองสามทองบ้างเหรอ
เนี่ยทองเนี่ยสองทอง
เนี่ยทองมาแล้ว
สามทองเลย จัดเต็ม
เครียด เครียด
รีล็อบบี้ทีหนึ่งรอบสุดท้าย
เครียดเครียด
พอรีล็อบบี้ปุ๊บไม่มีทองแล้วครับเนี้ย
เดี๋ยวเบียร์มาขวางกันนะ
เครียดเลยตอนนี้เครียด
หันตูดมาเพชร เดี๋ยวพี่เติมให้
ไป
คิวคิว
ทำไมมันไม่ได้มันไม่ได้สองทองสามทองแบบเขาบ้างเหรอวะอี
เฮ้ย
ไป
เหี้ย
เออ
พี่พี่
พี่รอบนี้แหละเบอร์ริวมา
กด กดรับตี้กันดิกดรับตี้ดิกด
ดีนะไม่ได้อันสุดท้ายอ่ะ
รับตี้เอลิออน ตีเอลิออนเสร็จเปิด
กดรับตี้
โคตรมันโคตรมัน
เพชรบอกว่า เอ้ยไม่อยากเล่นละ
มันทำกูอย่างนี้ได้ไงวะ
อุตส่าห์จะโชว์ซะหน่อยอะ
เพราะไอ้คิวคนเดียวเลย
เมื่อกี้ถ้ากดปฏิเสธนี่คือได้ใช่ไหม
เอาเต้ไปเลยพี่นิว
ไอ้คิวคนเดียวเลยอะ